จบดราม่าปมในอดีต นางเอกดังสั่งปลดแม่ลีแก้มบุ๋มออกมาขอโทษ พร้อมเผย รับไม่ได้ที่ทำตัวไม่เหมาะสม ด้านแก้มบุ๋มออกมาไลฟ์สดจากนี้ขอเป็นคนใหม่ ไม่ยึดติดสิ่งเดิมๆอีกส่องความเคลื่อนไหวโซเชียลแห่ให้กำลังใจเพียบ เรียกได้ว่าหลังจากที่เกิดประเด็นดราม่าร้อนแรงที่คุณแม่ลีหรือคุณแม่ของแก้มบุ๋มปรียาดา เผยปมประเด็นดราม่าเมื่อนานมาแล้วในรายการร้ายได้อีก ผ่านช่องทาง YouTube ที่ได้มีการพูดพาดพิงถึงนางเอกดังที่ทำให้ลูกสาวตนเคยถูกปลดออกจากละคร ก่อนมีคนไปถามสาวเจ้าตัวนางเอกดังอย่างขวัญอุษามณีผ่านไลฟ์สดของเธอ จนกลายเป็นดราม่าที่จุดกระแสไวรัลนี้ขึ้นมาทำให้ชาวเน็ตเสียงแตกออกเป็นสองฝ่าย ถกเถียงกันผ่านโลกโซเชียลไม่พัก ซึ่งหลังจากนั้นก็ยังคงมีกลิ่นดราม่ามาอย่างต่อเนื่องไม่จบสิ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ จากกรณีดราม่านางเอกดังสั่งปลดก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสร้อนในโซเชียลจนหลายคนต่างคิดตามว่าจะจบลงอย่างไร เมื่อไม่นานมานี้ทางด้านของคุณแม่ลีได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อกับนักข่าว โดยคุณแม่ได้เปิดใจว่าทั้งชีวิตตนนั้นไม่เคยพูดโกหกบิดเบือนความจริงแต่อย่างใดเลย ยึดมั่นอยู่ในหลักศีลห้ามาโดยตลอด ปริญญาตรี4ใบแล้วนะ และก็พูดแต่สิ่งที่ดีและเป็นความจริง เพราะความจริงเท่านั้นที่จะอยู่และครองโลกใบนี้สำหรับแม่ลีนั้นเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะเข้าอายุ 58 ปีแล้ว เราจะไม่พูดโกหกค่ะ พร้อมพูดเสริมว่าไม่รู้ว่ามีกระแสตีกลับมาที่ตน เพราะมัวแต่เอาเวลาทำมาหากิน เอาเวลามาทำสวย สอนลูกให้เป็นต้นพยุง ไม่ได้สอนให้ลูกมาเป็นต้นมะยม แล้วหักเอง พร้อมย้ำว่าไม่เคยทำอะไรใคร ไม่เคยขอความช่วยเหลือใคร ไม่พูดโกหกเพราะผิดศีลห้าระยะเวลากว่า 30 ปียังไม่ได้เปลี่ยนสามีเลยนะคะ ซึ่งนักข่าวที่ได้ยินก็ถามซ้ำไปอีกว่าสิ่งที่พูดมานั้นยืนยันว่าทุกอย่างคือความจริง แม่ลีจึงได้ตอบกลับมาว่า ไม่รู้ว่ายืนยันอะไร แต่สิ่งที่เราพูดทุกอย่างในชีวิตทุกอย่างล้วนแล้วคือความจริง เราจะไม่กล่าวถึงใคร เพราะว่าจริงๆ เราต้องเอาตัวเองให้มีความสุขโฟกัสที่งานและชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น อีกทั้งเจ้าตัวยังได้กล่าวทิ้งท้ายอีกว่า ทุกวันนี้เอาความสุขมาดูหน้าตาไม่ต้องเสแสร้ง ปริญญาจบตั้งนานแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ใช้นะคะ แต่เอาความรู้ที่อยู่ในสมองออกมาใช้ในชีวิตประจำวัน เอาสมองมาพูดในเรื่องการไลฟ์สด เวลาที่เราจะผลิตคนเนี่ย เราต้องมีมันสมอง ถ้าเราจะมีลูกก็เช่นกัน เราต้องมีมันสมอง แล้วเราต้องเลี้ยงดูเขาให้เขาเก่ง และจากสัมภาษณ์ดังกล่าวทำให้โลกออนไลน์แบ่งเป็นสองฝ่าย บ้างก็ให้กำลังใจแม่ลี บ้างก็ทัวร์ลงอย่างหนัก แต่ทว่าเรื่องราวดูเหมือนจะคลี่คลายลง เพราะทางแม่ลีได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ได้ระบุข้อความผ่านทางอินสตาแกรมว่าแม่รู้สึกไม่สบายใจ เพราะในช่วงที่ผ่านมาคำพูดที่แม่ให้สัมภาษณ์หรือการกระทำบางอย่างของแม่มันไม่เหมาะสม แม้แต่ตัวเองยังรับไม่ได้เลย ถ้าย้อนกลับไปได้แม่จะไม่ทำมัน แม่ขอโทษจากใจจริง และสัญญาว่าจะระมัดระวังคำพูดในการแสดงออกให้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งหลังจากที่คุณแม่ลีได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษผ่านทางโซเชียลได้ไม่นาน ทางด้านสาวเจ้าตัวอย่างแก้มบุ๋มปรียาดาก็ได้ออกมาไลฟ์สดและได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยเช่นกันในทำนองว่าตัวหนูเองกลับไปย้อนดูสิ่งที่เกิดขึ้น เราทำอะไรลงไปบ้าง พฤติกรรมบางอย่างมันรู้ตัวว่าเราเปลี่ยนไป ดูมั่นใจมากขึ้น อาจจะดูก้าวร้าวเพราะเรารู้สึกว่าพื้นที่ที่เราไลฟ์สดนั้นเป็น safe zone ของเรา จนลืมไปว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สาธารณะอยู่ดี เลยมองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่ไม่น่ารัก หนูขอโทษผู้ติดตามจริงๆ คนที่รักหรือเอ็นดูหนู หนูจะพยายามเป็นบุ๋มคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่หนูไม่รู้หรอก มันอาจจะต้องปรับขนาดไหน แต่หนูจะทำให้มันดีขึ้น ในส่วนของเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด หนูอาจจะผิดเองที่ยังยึดติดกับเรื่องเดิม หนูสัญญากับตัวเองและคนที่ติดตามว่าจะมูฟจากความรู้สึกแบบนี้ออกไปให้ได้ เรื่องที่เกิดขึ้นอะไรก็ตาม จะไม่พูดเรื่องนี้อีก พร้อมกล่าวถึงเรื่องแม่ลีที่ได้ออกมาให้คำสัมภาษณ์ในหลายครั้งที่ผ่านมาว่า บางอย่างที่แม่พูดก็พยายามปกป้องเรา เพราะทุกคนที่เป็นแม่ก็ยอมรักลูกของตัวเองเสมอ หนูบอกแม่แล้วว่าเราต้องไม่พูดเรื่องนี้กันอีก หนูสัญญาว่าจะมูฟจากความรู้สึกแบบนี้ออกไปให้ได้ หลังจากที่ทั้งคุณแม่ลีและแก้มบุ๋มได้ออกมาขอโทษถึงสิ่งที่ตนเคยประพฤติตัวไม่เหมาะสมผ่านโซเชียลไปได้ไม่นาน ก็ได้มีเหล่าชาวเน็ตหลายคนได้ออกมาแสดงความคิดเห็น พร้อมแห่กันมาให้กำลังใจสองแม่ลูกไปในทิศทางเดียวกันอย่างมากมาย อาทิเช่น รู้อะไรไม่สู้รู้ใจตัวเอง ดีใจกับแก้มบุ๋มและแม่ลีที่ยอมรับและคิดได้ที่ในบางช่วงตอนไม่น่ารัก และพร้อมปรับปรุงแก้ไขเป็นกำลังใจให้ค่ะ อีกคอมเมนต์ก็ได้กล่าวว่า ขอเป็นพลังบวกให้ครอบครัวน้องนะคะ งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตหลายคนแห่มาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม และดีใจที่ทั้งคุณแม่ลีกับแก้มบุ๋มรู้สึกตัวคิดได้ และได้ออกมาเคลื่อนไหวขอโทษถึงสิ่งที่ตนประพฤติตัวไม่เหมาะสมถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา เท่านี้ก็ถือว่าดราม่าที่ผ่านมานี้ก็ได้ปิดฉากลงไปด้วยดีแล้วนะคะ